คนไหนทำได้แล้วเอาเดี๋ยว รอย่างฟาง
ได้ได้ได้ เอาใบเล็กนะใบเล็กเราใส่ขนม
ใบเล็ก
นี่เรามีแป้งอยู่แล้วเราทำไว้เสร็จแล้ว
อ่าเอาดูพริกไก่ก่อนดูพริกไก่ก่อน
ก่อนก่อน นี่เราจะใส่ใส่อย่างนี้นะดูแล้วดูแล้วยัง เอาจับจับแล้วยังจับคนละสองใบ
นี่
คนละสองใบ
เอาข้างหลังน้องน้องฟางฟางสอง
ไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันนะคะ
อะไรอย่างนี้ใส่ใส่นี่ก่อนใส่นี่ก่อน ใส่อย่างนี้
เดี๋ยวนี่หน้าร้อนไหม หน้าร้อนไหมถอยหลังไปอีกแล้วหน้าร้อน
หอมไหม หอมเหรอ
กินเลยลูกเอาเลยค่ะ
กินเบียร์นิดกินเบียร์นิดเบียร์นิด
ฝีมือหนูค่ะ ทำเสร็จแล้วได้แบบนี้ค่ะ
จริงนะ อะไรอ่ะ
ไปไปไปเอามาเยอะๆเลยยางไป
จับแบบนี้ไม่ใช่นะมันลิง
เออลิงก็ได้ลิงก็ได้ เอาเลย
กัปตันเลยต้องพูดลิงดูเตยเป็นลิง
โอเคเนี่ยหมดยกเนี้ยเดี๋ยวกันมานี่ เดี๋ยวเราไว้ตั้งแต่
ตอนนู้นจีบแล้ว ตอนนู้นจีบติ๊กติ๊กติ๊ก
<laughs>
วันนี้มาเที่ยวทางการศึกษาค่ะ
ทำอะไรบ้างคะ
ขนมจาก
ขนมจากทำยากไหม
ไม่ยาก
ไม่ยาก นิดเดียว
ยากนิดเดียว
จ้านิดเดียว เคยกินไหมคะขนมจาก
เคยค่ะ
เคยเนาะอร่อยไหม
อร่อย
แล้วแล้วถ้าจะมากินเนี่ยต้องมามาที่ไหนอ่ะ
กันตรังหรือเปล่า
ที่ไหนนะ
กันตังหรือเปล่า
กันตัง โอเค บ๊ายบาย